เฮ้ย 100 ล้านไม่แพง 2-1 ดาร์วิน นูนเญซ ไม่แพงเลย
ดีทุกอย่างไปหมดเลยครับของทางนูนเญซ แย่งซีนหมดเลยครับสร้างความแตกต่างในลูกยิงนะครับ
เป่าเถอะ
ที่กำลังจะทำให้ นิวคาสเซิลแพ้ลิเวอร์พูล5เกมติดต่อกันนะครับทั้งเหย้าและเยือน
น่าจบแล้วนะ น่าจบแล้วมามันช้า2 นาที
บอลยาวมา แล้วก็
ปีก
เฮ้ย ดาร์วิน นูนเญซไม่แพงเลย ไม่แพงแล้ว100 ล้านไม่แพง100 ล้านไม่แพง100 ล้านไม่แพง ขอแค่นี้ขอแค่นี้ดาร์วิน นูนเญซกูไม่เคยใส่เสื้อเชียร์เลยนี่เอาเคป 2-1 โอเคไหม ไม่ได้แดกกูหรอก ใช่ไหมใช่ไหม หมาหอนกันหมาหอนกัน ตอนโดนใบแดงโอ้ ตอนโดนใบแดงหอนกันโอ้ ตอนโดนน้ำโอ้โหหนักเลย ไม่ได้แดกกูหรอก โทษทีนะ ดาร์วิน นูนเญซ ไม่แพงเลย
จบแล้วครับท็อตแนมฮอตสเปอร์เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป2-0ประตูขึ้นนำจากเวสซานนะครับนาที 49 นะครับแล้วก็ ของลิซานโดมาร์ติเนสนาที 83 นี่เข้าประตูไปครับเป็นชัยชนะแล้วก็เป็น 4 คะแนนจาก2นัดนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2นัดชนะ1แพ้1มี3คะแนนครับ เกมคู่สุดท้ายในคืนนี้นะครับในเวลา 2 นาฬิกาแมนเชสเตอร์ซิตี้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจากท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม
ดีใจ
ดีทุกอย่างไปหมดเลยครับของทางนูนเญซ แย่งซีนหมดเลยครับสร้างความแตกต่างในลูกยิงนะครับ
เป่าเถอะ
ที่กำลังจะทำให้ นิวคาสเซิลแพ้ลิเวอร์พูล5เกมติดต่อกันนะครับทั้งเหย้าและเยือน
น่าจบแล้วนะ น่าจบแล้วมามันช้า2 นาที
บอลยาวมา แล้วก็
ปีก
เฮ้ย ดาร์วิน นูนเญซไม่แพงเลย ไม่แพงแล้ว100 ล้านไม่แพง100 ล้านไม่แพง100 ล้านไม่แพง ขอแค่นี้ขอแค่นี้ดาร์วิน นูนเญซกูไม่เคยใส่เสื้อเชียร์เลยนี่เอาเคป 2-1 โอเคไหม ไม่ได้แดกกูหรอก ใช่ไหมใช่ไหม ไม่ได้แดกหรอก โทษทีนะ ดาวินนูเยส ไม่แพงเลย
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ